ไว้ใจดีเจพรมากเลยมาดูกูขับรถดิ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับในรายการ YouTube Your Name นะครับ อยู่กับ ดีเจพรนะครับ เจพรอยู่ข้างหน้านะครับ
โอเค สวัสดี
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีอ้าว เฮ้ย หาย เดี๋ยววันนี้ลุงจะมาสอนวิธีการขับเครื่องบินด้วยกันนะ
ครับ
เฮ้ย รีบรีบรีบหนีเร็ว รู้สึกไม่ปลอดภัย
เสียงอะไรวะ
เออ เสียงเครื่องบิน
รู้สึกว่าบรรยากาศมัน
หดหู่นี่เครื่องบินเครื่องบิน เดี๋ยวมานั่งเร็ว
เครื่องบินแล้วเนี่ย นั่งไงวะ
<laughs>
อ๋อโอเคกดนั่งแล้วเอ้าคือรถเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวตก เอา นี่มึงมาตรงนี้ มาแถวท้ายรถอะมึงก็กดนั่ง
โอเคกดนั่งแล้ว
อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะไปแล้ว
กด driver กดนั่ง เอากด E แล้วกดไลค์ต่อวะ มันมีตัวหนังสือขึ้นน่ะ
เออกด E เดี๋ยว มันนั่ง
เอา
อะไรของมึง เอาลงมา
มึงเป็นเนี่ยอะไรเนี่ยมันสลับกันอีก
นี่มึงมา เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
ลงมา
มันนั่งไม่ได้กูทำไมนั่งไม่ได้เนี่ย
แล้วมึงก็กด F ซะ กด
โอเค
ไอ้เหี้ยหลุดเลย
เดี๋ยวกูกด F ก็ได้โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาหลุด
กด F ละไปดิ
กูหลุด
เอาจิบหายแล้วลุง เดี๋ยวรอดีเจพรก่อนนะ
มาพาหลานมาบินกันนะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค มานั่งรถ
โอ้โหมีรถดีมากเลย นั่งไงวะ
กด E
กด E
ครั้งเดียวนะ
กดครั้งเดียวแล้วเนี่ย ไม่เห็นนั่งเลย
นี่แหละ
ไป
เกาะ
ไปเลย เอาทำไมกูไม่ไปวะ กดแอดสั่นไว้มึงกด S F F
เอากูนั่งรถไม่ได้ โอเค นั่งได้ละ เอาหลุด ไป บอกตรงงานรถคันนี้แรงมากเลย
ตายยาไป
แรงไหม
ยังไม่ค่อยแรงอ่ะ
ไม่แรงเหรอ
ใช่ยังไม่ค่อยแรงโอ้ยใจเย็นลูกพี่โอ้ยเยี่ยหัวกูฟาดตู้คอนเทนเนอร์ ไปเลยไปเลย
ไปแล้วครับลำสุดท้าย
โอ้ยตอนนี้โคตรเมฟเลยว่ายืนอยู่บนเครื่องบินนะตอนนี้มันกำลังหมอบด้วยนะ ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ฟ้าครับโอ้ยตอนนี้อยู่ในระยะ2 เมตรนะครับชมวิวนะครับทิวทัศน์ได้สวยงามมากจริงๆนะ
โอเคฮะ ซึ่งเมื่อรายการของเรานี้เป็นเทปแรกใช่ไหมที่เรามาทำกัน
ใช่ครับเทปแรกในเกมอะไรนะ
Just Cause 2
Just Cause 2นะครับ
ซึ่งว่าเทปแรกนี้จะเป็นการที่เราแบบว่าจะเอาท่านผู้ชมมา cast เกมในเซิร์ฟเวอร์ของ Just Cause Multiplayer Mod กั
ครับ
นนะ mod หรือโหมดวะ
มอดครับมอด
โอเค เดี๋ยวเราก็จะ มีการแจกเกมอะไรนะ Dying Light เนาะ
เราจะมาแจกDying Light ครับ1รางวัลนะครับครบ 1,000 ซับใน YouTube นะครับ
แล้วก็จะมีแจกเสื้อ Dota 2 ประมาณ 5 รางวัลด้วยนะฮะสำหรับคนที่กดไลค์และกดแชร์
นะครับ5รางวัล5รายนะครับ
ขอย้ำกระโดดร่มกระโดดร่มเร็ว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 
ไปแล้ว ฉันจะบินบินไป จะบินไปไหนวะ เจ๊กูบินไปไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ไออยู่ไหนอะ
โอ้มึงขับเครื่องบินไปชนหุบเขาเลยเหรอ ใจเย็นดีลูกพี่
เอาเหรอ
กูลงถนนแล้วเนี่ยกูลงหาดทรายสีทองเนี่ย
กูเห็นแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวกูขี่เรือไปหา
อย่าบอกนะว่าเป็นรถคันนั้น
รอก่อน เรือ
อ๋อ เรือก็บอกว่าเรือทำไมต้องบอกว่ารถด้วย
ขี่เรือมาแล้ว
โอเค
ขี่เรือมาแล้ว
ไหนวะ
นี่
อันนี้
มาแล้ว
เอาเมื่อกี้กูเห็นมึงอยู่หลังภูเขาเลยมาตรงนี้ได้ไง
โอเคก็เทปของเรา ก็จะเป็นการเชิญท่านผู้ชมมา cast เกม Just Cause 2ใครไม่มีก็ไม่ต้องเล่นฮะไม่ต้องมา cast เราเฉพาะคนที่มี
ไม่ต้อง ใช่ครับไม่ต้องเล่นนะครับไม่มีเกมก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับจะเล่นไปทำไม
เนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาชายคนนี้เขานั่งรถไปด้วยกันมาเลยมานั่งกันเลย
กดอะไรวะกด E เหรอไปแล้วไปแล้ว
กด E กด E มึงนั่งเป็นภาษาคนเป็นนั่งไหมกด E อ่ะ
กด E แล้วไง
เอาแล้วกูมา
กูไม่นั่งกูแย่งมึงนั่งอะถ้ากูกด E อะ
ลองกด E ดู
เนี่ยกูกดแล้วมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ขึ้นเป็นตัวภาษาอังกฤษเนี่ย
กด E มา
ไม่กูต้องขึ้นด้านนู้นดิบ้าเปล่าเดี๋ยวใจเย็นดิ
เอา
ไปแล้วนั่งได้แล้วโอเคสุดยอดมากเลย
ไป เรื่องการขับรถไว้ใจพี่นะน้อง
นี่
รถแรง
โหรถแรงมากเลยดูครับโหขนาดรถเนี่ยยังแรงได้ขนาดนี้เลย
เฮ้ยลงเบรกไม่อยู่
เอ้ยเบรกไม่อยู่นี่ ไปละ เข้าป่า
ยังขับ
พังยัง
ยังขับต่อได้ยังขับต่อได้
ยังไม่พังแค่รถยุบนิดหน่อยนะ ไม่นิดแล้วล่ะมั้งเนี่ย
ยังขับต่อได้ไปดู เราต้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
คุณคนขับครับคุณขับไหวเปล่าวะเมื่อคืนคุณ
ครับ
เมากี่แก้วครับ
สอง
2แก้วเหรอนี่สภาพ2แก้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
นี่รถเราดูดิรถเราติดปีกด้วยกลางปีกซ้ายปีกขวา
โอ้ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ขนาดเมา2แก้วนะเมาเหล้า2แก้วนะรถยุบขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยเป็นเรื่องธรรมดาแอดมินก็ขับรถอย่างนี้ประจำไว้ใจแอดมินได้เลยเวลาขับรถอย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่
เรื่องขับรถไว้ใจพร
ไม่ใช่ ไว้ใจดีเจพรมากเลยมาดูคุณขับรถดิ โอ้ยลงไปแล้วโอ้ยเอา
เอามาอยู่นี่ได้ไงวะ
ดีเจพรอยู่ไหนครับดีเจพรจมน้ำแล้วเหรอ
นี่ เห็นเรือลำนั้นไหม ไอ้มานี่นั่งเรือไปกับลุง
ไหนเรือ
แป๊บนึง
เรืออ๋อนั่นเหรอแดงๆใช่ปะ
เออเห็นเรือใหญ่ๆไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กด
อ๋อ
F มากด F มา
กด F เฮ้ยรอกูด้วยดิ
เอาเหรอแป๊บนึง
ไปไม่รอกูเลย เฮ้ยมันไปไม่ถึงเว้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขี่เดี๋ยวกูเสกเรือมาอีกรอบนึงก่อน
โอ้ยไม่ต้องเสแล้วเรือมันอยู่ใกล้ๆนี่
เออก็ได้นั่งอีกก็ได้
กูนั่งเป็นแต่อย่างนี้อ่ะ
เออนั่งอีกก็ได้ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดใช่ไหมมันกูผิดเลยว่ะ โอ้แบบ ถ้านั่งเรือเนี่ยมึงเหมือนจะไม่ตกเรือมากเลย
อะไรวะน่ะ
โอ้ยกูตายห่าไอ้สัตว์มึงขับเรือไม่ดูกูเลย
ไม่เห็น
มึงไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้เรือลุง
นะ
ดีเจพรไปไหนแล้วอ๋อดูเจพรอยู่ที่เราเรือไม่กระเด็นไปไหนวะ
พาไปเที่ยว
เอาไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวกันไหม อ๋อลงอีกแล้ว กูเป็นอะไรกับเรือมากไม่ได้กูตกเรือตายตลอดเลย
เมาเรือ
เมาเรือ
ไปเจอกันที่ airport นะไอ airport 3
โอเคโอเค
มานี่แล้ว
เฮ้ย
baby ไอมานั่งรถคันเดิมว่ะ
คันนี้แล้วเหรอแล้วเวลานั่งนี่กดยังไงวะ
กด E ไงเหมือนเดิม
กด E กดแล้วว่าไม่ได้อ่ะ
ก็ตอนแรกมึงกดอะไรอ่ะ
ก็กด E ไงมันฟุกไงมันฟุก เอาเป้าเล็งตรงไหนวะ
เอาเป้าเล็งตรงรถไงให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็กด E
อ๋อเดี๋ยวสีเขียวใช่ปะ
ไอ้กด
กดแล้วว่าไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึง
อ๋อเยี่ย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 โอ้ยอะไรมาเป็นพุทธเลยเนี่ยมึง
โอ้โหเรือใหญ่
โอ้กูไม่ตายก็บุญแล้วเนี่ยมึงดูหน้ากูดิ
เอากูตายเลย กูตาย ดูด้วยกูตาย
มึงกู คุณท่านผู้ชมดูว่าคติสอนใจนะกรุณาห้ามเสกของก่อนได้รับอนุญาตนะ ทำยังไงให้มันลงเร็วที่สุดวะ
ก็กด W ไง
เยี่ยเลย
ไอ้เห็นฮอลุงเปล่า
อะไรอ่ะ ฮะ
ฮอลุงเปล่า
ไหนฮอ
บนหัวมึงอะ
อ๋อ
เร็วกด F กด F มาที่ฮอเร็ว
แล้วไงต่อ
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ล่อนมาหาลุงอะกด F เร็วกด F มาที่ฮอ
กดแล้ว
มันดีดขึ้นมาไหม
มันเป็นสายสลิงแต่มันไม่ดีขึ้นมา
กดแค่ครั้งเดียวอย่ากดค้าง
อ๋อมันก็ไม่บอกกูอ่ะมึง กูงงตั้งนาน
เอายังไม่ขึ้นมาอีกเร็วๆโอเคไป
ขึ้นมาแล้วเนี่ยกูกอดต้องแจงต้องแดงอยู่เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ใต้แฮอยู่ใต้หอไม่ใช่อยู่ใต้แฮ
โอเค ไป
เออนี่มึงเห็นกูไหมเนี่ย มึงเล่นอะไรกันมึง โอ้เวียนหัวตายพอดีเป็นอาเจียนเป็นไมเกรน30 วันพอดีโอ้
อ้าวตายได้ไงอ่ะ
มึงเหวี่ยงกูไม่เกี่ยวกูตกเครื่องบินตาย
อ้าว เร็ว รีบกดดิ
ไปแล้ว กูไม่ได้กดแอดเลยมันขึ้นมาบนนี้ได้ไง ตอนนี้เรากำลังขี่อะไรวะขี่เครื่องบินใช่ปะ
เออ
ขี่แมงวันบินได้นะ ไปแล้ว
อยู่กับนกแอร์ฮะนกแอร์
นกแอร์นกแดงนะครับ ชีวิตบรรลัยต้องขึ้นนกแอร์เท่านั้นนะครับ ไม่ทราบว่าคุณจะไปไหนนะครับ
พาไปเมืองครับ
อ๋อเมืองอะไรครับ
เมืองบึงบอระเพ็ด
บลเพชร โอ้ตรงนู้นคุณเห็นควันอะไรตรงนู้นไหมครับ
ไหนวะ
เนี่ยผมเห็นควันอะไรไม่รู้ขึ้นอยู่ตรงนั้นนะ
เขาเรียกว่าหมอกไม่ใช่เหรอ
มองถึงควันวะ
ไม่รู้อะอยากรู้ต้องไปพิสูจน์ดู
มันอะไรไหม้สักอย่างไงดูดีๆนะตรงนั้นจะมีไฟด้วย
เออคุณบีจะตกแล้วนะ
เออเครื่องบินจะตกแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอคำสั่ง กด spacebar กด spacebar
ไปแล้วกดนานแล้ว เออ
โย่ไอ
วาย วายขึ้นดักน้ำไงวะ มาแล้ว เฮ้ยใครยิงกู
อุ้ยอุ้ยกับดักลวงกับดัก อุ้ยกับดักเยอะว่ะ
อุ้ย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 
ลวงกับดักอุ้ยปิว
มึงบอกกูระวังกับดักมึงระวังตัวไว้ก่อนเถอะ
ปิวเลย เดี๋ยวระวังกับดัก
ระวังกับดักไอ้คนวิ่งนำหน้ากูโดนตลอดเลย
ไปเร็วไอ้
ระวัง
ไปเร็ว
กูเห็นมึงอยู่กับ
ไอ้ไปเร็วจังวะ
ไอ้คนบอกว่าระวังกับดักอะวิ่งโดนตลอดอะ
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลุงขอ
ไหนมึงไปไหนแล้วขึ้นบนแล้วเหรอ
เดี๋ยว ลุงมีความสัมผัสว่าแถวนี้ยังมีกับดักระวัง
กับดัก เดี๋ยว ไอ้คนเดินนำหน้ามันก็โดนกับดักอีก โอ้ ไม่ใช่กับดักแล้วแหละ
ไปเร็ว
คุณพาผมมาที่นี่ทำไมครับ
อุ้ยเดี๋ยวกูโดนกับดัก
กูโดนกับดัก โอ้ยเยี่ยไม่ใช่กับดักอะไรกูโดนกับดักเต็มๆเลย
อุ้ย เฮ้ยมันยิงมึงนี่หว่า
นะตอนนี้เรา ลงมาสู่พื้นดินแล้วเราก็จะมานั่งเจ๊ครับ
กด S ค้างกด S ค้างแล้วก็กด Shift
กดอะไรนะ
กดตัว S ค้างแล้วก็ตามด้วย Shift
ตัว S ตัว S ค้างแล้วก็กดตัวชิป โอเคแล้วไงต่อ
นั่นแหละแล้วมันก็จะบินขึ้นเลย
อุ้ยเหี้ยลง
ไอ้ไปเร็วจังวะไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลุงขอเดี๋ยวลุงมีความสัมผัสว่าแถวนี้ยังมีกับดักระวังไปเร็วอุ้ยเดี๋ยวกูโดนกับดักอุ้ยเฮ้ยมันยิงมึงนี่หว่ากด
ไอคนบอกว่าระวังกับดักอะวิ่งโดนตลอดอะไหนมึงไปไหนแล้วขึ้นบนแล้วเหรอกับดัก เดี๋ยว ไอคนเดินนำหน้ามันก็โดนกับดักอีก โอ้ ไม่ใช่กับดักแล้วแหละ คุณพาผมมาที่นี่ทำไมครับกูโดนกับดัก โอ้ยเยี่ยไม่ใช่กับดักอะไรกูโดนกับดักเต็มๆเลยนะตอนนี้เรา ลงมาสู่พื้นดินแล้วเราก็จะมานั่งเจ๊ครับกดอะไรนะตัว
S ค้างกด S ค้างแล้วก็กด Shift กดตัว S ค้างแล้วก็ตามด้วย Shift นั่นแหละแล้วมันก็จะบินขึ้นเลยไอ้ไปเร็วจังวะไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลุงขอเดี๋ยวลุงมีความสัมผัสว่าแถวนี้ยังมีกับดักระวังไปเร็วอุ้ยเดี๋ยวกูโดนกับดักอุ้ยเฮ้ยมันยิงมึงนี่หว่ากด
S ตัว S ค้างแล้วก็กดตัวชิป โอเคแล้วไงต่ออุ้ยเหี้ยลงไอคนบอกว่าระวังกับดักอะวิ่งโดนตลอดอะไหนมึงไปไหนแล้วขึ้นบนแล้วเหรอกับดัก เดี๋ยว ไอคนเดินนำหน้ามันก็โดนกับดักอีก โอ้ ไม่ใช่กับดักแล้วแหละ คุณพาผมมาที่นี่ทำไมครับกูโดนกับดัก โอ้ยเยี่ยไม่ใช่กับดักอะไรกูโดนกับดักเต็มๆเลยนะตอนนี้เรา ลงมาสู่พื้นดินแล้วเราก็จะมานั่งเจ๊ครับกดอะไรนะตัว S ตัว
S ค้างกด S ค้างแล้วก็กด Shift กดตัว S ค้างแล้วก็ตามด้วย Shift นั่นแหละแล้วมันก็จะบินขึ้นเลยไอ้ไปเร็วจังวะไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลุงขอเดี๋ยวลุงมีความสัมผัสว่าแถวนี้ยังมีกับดักระวังไปเร็วอุ้ยเดี๋ยวกูโดนกับดักอุ้ยเฮ้ยมันยิงมึงนี่หว่ากด
S ค้างแล้วก็กดตัวชิป โอเคแล้วไงต่ออุ้ยเหี้ยลงไอคนบอกว่าระวังกับดักอะวิ่งโดนตลอดอะไหนมึงไปไหนแล้วขึ้นบนแล้วเหรอกับดัก เดี๋ยว ไอคนเดินนำหน้ามันก็โดนกับดักอีก โอ้ ไม่ใช่กับดักแล้วแหละ คุณพาผมมาที่นี่ทำไมครับกูโดนกับดัก โอ้ยเยี่ยไม่ใช่กับดักอะไรกูโดนกับดักเต็มๆเลยนะตอนนี้เรา ลงมาสู่พื้นดินแล้วเราก็จะมานั่งเจ๊ครับกดอะไรนะตัว
S ค้างกด S ค้างแล้วก็กด Shift กดตัว S ค้างแล้วก็ตามด้วย Shift นั่นแหละแล้วมันก็จะบินขึ้นเลยไอ้ไปเร็วจังวะ
S ตัว S ค้างแล้วก็กดตัวชิป โอเคแล้วไงต่ออุ้ยเหี้ยลง นั่นไงไอ้สัตว์
บอกให้กด S ค้าง
โทษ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  เอ้า ผมสังเกตว่าเวลาผมตายทำไมคุณตามผมมาตลอดเลยครับ ไม่ทราบว่าคุณมีกรรมอะไรตามกับผมหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงนั่งเจ็ตลำนี้ไปนะเดี๋ยวกูเสกเจ็ตของกูเอง
อ้าว แล้วเวลาขับยังไงกด Shift S
กด S ค้างกด S ค้างแล้วก็ตามด้วยชิป ไป
แล้วไงต่ออ่ะเวลามันขึ้นแล้วอ่ะ
ก็ขึ้นนั่นแหละก็เหมือนแล้วก็กด W ซ้ายขวาบังคับ
อ๋อแล้วไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูขึ้นไปหา
เหี้ยลงเลยเอาหัวทิ่มลงเลย เอ้ยกูขับเครื่องบินไม่เป็น
เอาเหรอ
ใช่ แต่กูชอบเล่นเครื่องบินมากเลยกูขับเครื่องบินไม่เป็นเลย
เอาไอไปไหนแล้ว
เนี่ยกูอยู่ตรงแถวแถวสะพานลอยอะไรเนี่ยสะพาน ใช่ปะ
ไหนวะ
เหี้ยเอาหัวเครื่องบินขึ้นได้ไงอ๋อ กด S กด S เอ้ยลุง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 
อ๋อ รอตรงสะพานนะเดี๋ยวลุงไปหา
ให้กูรอแบบไหนว่ารออยู่ แบบเครื่องบินนะ
โดดลงมา โดดลงมาเลย
โอเคโอเค
โอเคลุงเริ่มเห็นระยะเป้าหมายแกละเห็นละ
โอ้ยลงทะเลตับ
เออลงทะเลไป
นี่อยู่ใต้สะพานลอยเนี่ย สะพานมิตรภาพรังสิตนะครับ
เห็นลุงยัง
เอาไป
เห็นลุงยัง
ไหนแล้วไปไหนแล้ว เอา ตอนนี้เราเห็นลุงเบนนะไปไหนเราก็ไม่รู้อะ เราจะได้ยินเสียงเครื่องบินระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
อุ๊ยอะไรบินมา
อะไรบินมา ตอนนี้ผมอยู่บ้านพักตากอากาศนะผมอยู่ข้าง
ระวังกับดักระวังกับดักแถวนี้กับดักเยอะ
กับดักอะไรวะโอ้โอ้เย่เย่เย่
ระวังกับดัก ระวังกับดักไอ
เอาเป็นไรลุงเป็นไรมึงเป็นไร
เลยกับดัก
โดนกับดัก มึงโดนกับดักมึงสะดุดหินล้มปะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว อุ๊ย เหี้ยอันตรายว่ะ อืม แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้วะ
เอ้า มาทำอะไรอ่ะเออใช่
เออไอ้ลุงมีปืนอานุภาพแรงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาก่อนเลย
ไหนวะมีอะไรเหรอ
นี่ดูดูดู
ไหนปืนอะไร ทำไม <laughs> มันโคตรแรงมากเลยปืนมันเนี่ย โอ้โหแบบอานุภาพโคตรแรงเลยดูดิเนี่ยโอ้โห
ตายไหมล่ะ
โอ้ไม่ตายเลยเนี่ยโอ้ย ไม่ถึงแบบยิงฟองอากาศมาให้ดมฟองอากาศตายใช่ไหม
เออว่ะ แล้วปืนเนี่ย
ไหนอะปืนไหนอะ
เอาหยิบผิดปืน
อย่าปิดปืน
นั่นแหละปืนนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ตายห่าเลยทีนี้
ไปสักไกลเลยเดี๋ยวลุงขี่มอไซค์ไปหา
ไหนวะ
มึงอยู่ไกลลิบลิ่วมากเดี๋ยวลุงไปหา
ตอนนี้เรากำลังรอดีเจพรอยู่นะครับท่ามกลางความ
มาแล้ว
ร้อนจัดนะครับอ่ะ
มาแล้วบนหัวมึงอ่ะ
มาแล้วเหรอ ไหนบนหัว โอ้เขาลงมาแบบ ไม่ให้สีไม่ให้สากันเลยทีเดียวมีพร้อมปืนไรเฟิลเอาความโชคร้ายติดตัวเข้ามาด้วยไอสัตว์มันยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงเหรอยิงเหรอ
ฆ่าแม่งเลยดีป่ะ
จะตายแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยกูเล่นกับใครไม่เล่นไงฮะฮะฮะ ฮะไอ้ควาย มึงบ้าป่ะมึงขี่เรือบนธารน้ำแข็งเนี่ย มึงฆ่าไปเลยกูไปด้วย หยอ เอ้ยรถมึงหรือเปล่าเนี่ยโอเคแล้วโอเคแล้วเราก็กลับมาอีกครั้งตอนนี้ดีเจโพนแม่งรบกับเรือเยี่ยเละตุ้มเป๊ะแล้วนะครับดูครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ
ไปเร็วไปเร็ว
เละเลยครับ
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ตอนนี้ลุงกำลังขี่รถ ทหารอยู่นะครับ
นี่ลุงอยู่นี่
ความเยี่ยแม่งลอยเลยแบบ โอ้ดูฝีมือการขับรถของเขานะโอ้กูว่าแล้วทำไม
โอเคฮะ ซึ่งว่าเทป2จะเป็นอะไรก็
อ้าว
เตรียมดูกันได้เลยนะฮะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้จริงไหม
จริงครับ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราหันหน้ามาดิบ๊ายบายครับ
อันน่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
หยุดอัดนะอย่าเพิ่งหยุดอัดใจเย็นๆนิ่ง ตายไหม
ไม่ตาย
โอเคครับบ๊ายบาย
Drop it.